ชีวิตที่เกาหลีของแดนวรเวชค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ โดยหนุ่มแดนเปิดเผยว่าเคยเลิกกับแพทตี้ค่ะ พร้อมกันนี้ยังบอกว่ายังไม่ขอแต่งแต่เตรียมสร้างเรือนหอแล้ว ชีวิตที่เกาหลีของแดนวรเวชรับเลิกกับแพทตี้หนึ่งรอบเพราะเหตุนี้ เคยมีข่าวว่าปิดเลิกกันมาแล้วหนึ่งรอบค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มแดนวรเวชกับแฟนสาวแพทตี้อังสุมาลินล่าสุดรายการถ้าหนูรับพี่จะรักปะที่มีก้อยเนตตี้ดรีมเป็นพิธีกรค่ะ แดนก็เผยความรักของตัวเองตลอดสิบปีที่ผ่านมากับแพทตี้โดนแดนบอกว่าเมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้หรอก แต่แค่ตามหาจิ๊กซอว์ชิ้นที่หายไปและบอกต่อว่าตนเองเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับชีวิตหลังแต่งงานมาก ต้องมั่นใจมากๆว่าคนแบบนี้คนที่เรารักเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วแฮปปี้ เมื่อก่อนก็จะมองคนที่หน้าตา แต่พอตามมาเรื่อยๆรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องหน้าตาแล้วก็ได้ให้คำจำกัดความตัวเองไว้ว่า ผู้หญิงจะต้องเป็นเหมือนดาวที่มีแสงในตัวเอง มีความสุขด้วยตัวเอง เวลาเราเหนื่อยๆเรามองหน้าเขาเติมพลังให้กันได้ งานนี้ก็ถามต่อว่าเวลาอยู่กับคนรักแดนเป็นคนยังไง เจ้าตัวก็ตอบแบบเสียงสองเสียงสามมีเสียงหลายระดับ เวลาเรียกแฟน ก็จะเรียกหนูที่รักแพทก็มีจะเรียกทุกอย่างตามที่รู้สึกนั่นแหละ และบอกต่อว่าแพทตี้เนี่ยเป็นคนที่เป็นคนแรกเลยนะ และก็คนเดียวที่รู้ทุกอย่างที่เราไม่เคยบอกใคร ตอนนี้คบกันมาสิบปี เมื่อถามต่อว่าเคยเลิกกันไหม แดนก็บอกว่าไม่มีแค่มีเฉียวๆ ก็จะเป็นเรื่องที่เราไม่มีเวลาให้เขา ต้องขอบคุณเขานะที่อยู่ทนเพื่อเรา จนวันนี้ก็ตัดสินใจเลยว่าเราคืนเวลาให้เขาเต็มที่ทั้งหมดแล้ว คือจริงๆที่เราไม่มีเวลาให้เขา เราก็มีเหตุผลพอ เราไม่ได้ไปเที่ยวเตร่ไปไหน แต่เราทำงานและเราก็มีเหตุผลบอกเขาว่าเราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่ออนาคตข้างหน้า เลยมาตัดสินใหม่ว่าโอเค เราจะเบางานทุกอย่าง จัดทุกอย่างให้มัน balance กันใหม่ ส่วนเคล็ดลับการคบนานๆก็คือการใส่ใจกันมากๆ คิดถึงใจเขาใจเรา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยค่ะ